สวัสดีครับผม ตอนนี้ครับก็มาอยู่วัด มาอยู่ที่สำนักสงฆ์แล้วเนาะครับท่านผู้ชม ที่มาตามเลขปู่สำนักสงฆ์เนาะครับเนาะ โค้งสุดท้ายแล้ว มื้อนี้ก็วันที่ 16 แล้วเนาะครับเนาะ วันที่ 16 ยามมื้อเช้านี่ก็สิมาตามเลขปู่สำนักสงฆ์นำกันเนาะครับเนาะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อครับเด้อ มื้อนี้มาแต่เช้าเนาะครับท่านผู้ชม มื้อนี้มาแต่เช้า ปู่ยังพันได้ฉันข้าวแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวถ่าปู่แป๊บหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชม โอ้ ได้มื้อนี้เห็นบ่ครับ
นั่นล่ะ มันมาบ้านเฮา
เจ้าก็ให้แม่ออกลองมาเสี่ยงโชคเบิ่ง
ครับ
ก็มันนี่ได้สองตัวนั่นล่ะ
ครับ มันสู้กันมาเนาะครับเนาะ
เออได้สองคู่
มันโค้ง
ไม่สองตัว
ครับ โค้งสุดท้ายเด้
บัดหามันโชคมันหมาน บัดหามันเตะหลักตัวนี้มา แล้วก็เลขก็บ่ได้เปลี่ยนแปลงดอก ก็เลขก็ซุ่มเก่านั่นล่ะ
เลขก็ตัวเก่าเนาะครับเนาะ
464 ตัวเก่าล่ะ
464 เลขตัวเก่าก็ 64 เนาะครับเนาะ
เออ 64 65
65 บ้านมันบ่ขายเลยลูก
65 กัน 64 ก็กันอยู่นี่ 49 ก็กัน
49 49
กันคือกัน ให้ 70 เปอร์เซ็นต์
65 บ่ขายเลยดิ เอามาบ่ได้เด้อ 65
มีส่ำนี้ล่ะเลข ก็ซุมใหม่เพิ่มขึ้นมาก็มี
ตัวใดครับ
โอ้ย จะได้ก็ทำไมกันกูเฮ็ดอยู่เดือนนึงดิ นี่อันนึงเดือนใหม่ๆ อยู่ เอาล่ะใหม่ๆ ก็เฮ็ดอันนึงได้ ได้มื้อนี้เลยวะ เออ เดี๋ยวเราเฮ็ดมื้อนั้นอันนั้นล่ะ
ถ้าเป็นตัวใหม่ตัวใดมาค่ะ
นี่ล่ะสิบอก
นี่ยายมาเบิ่งเนาะ นี่ยายมาเบิ่ง นี่ยายมาไปเสี่ยงเบิ่ง ไปเสี่ยงโชคเบิ่ง <laughs> ว่ามื้อนึงบ่ถืกบ่ยาย บ่ยาย บนล่างบ่ครับ
ปันสี่ๆ เด้อ
นี่ยาย
เน้นล่างเลย เน้นล่าง
เน้นล่างเลยสิครับ โอ้ เน้นล่าง
โอ้ย
ยังไงยาย
ของข่อยมันเป็นเก้า โอ้ ของข่อยซื้อ 71 อันนี้ 90 ก็ซื้อเลขลอตเตอรี่แล้ว
โอ้ ยายซื้อ 90 ซื้อลอตเตอรี่
เออ
โอ้
เพราะว่ามันนี่เป็นเลขวันพระนี่
เออ มื้อนี้วันพระเนาะครับเนาะ
เจ้าเห็นบ่ ศูนย์เลข อยู่หม่อง อยู่หอ อยู่หน้าองค์พระ
พระใหญ่
เขาเจ้าจุดธูป 0 โมงในจริงเลย อันนั้นไม่หันมีทะเบียนติดตัวศูนย์หมด อันมามันก็มาสินี่ล่ะ
แต่ว่าก็ข่อยสิว่าก็ข่อยสิมาซื้อ17บ้านเกิดเจ้าดิอันข่อยฝันเงินข่อยฝันเกี่ยวเจ้าเนาะ
อ๋อ
ข่อยฝันเกี่ยวเจ้ามันออก17เนี่ยมันเป็นคืออายุมันจะมาออก17
ออก17ที่ยาย
พ.ศ. เกิดเราวันที่17
อ๋อ
อ้วน
แต่ไม่ออกพันเดียวหรอกเรา17บ่ออก
โอ้ออก
บ่ออก17ออกอายุเป็น
อายุบ่ให้ออกออก70บ่07กับ71งวดนี้ งวดนี้เนี่ยชนะตัวนี้
เอายายอันงวดอันที่ฝันนั่นอันเกี่ยวปูนั่นก็เรียกออก17เล่นบ่ครับ
ออก17
เรียกออกพศเล่นบ่ครับ
ออกพ.ศ. เกิด
ออกพศเกิดเลยบัดนี้อันงวดนี้ยายก็ฝันแม่นบ่ครับ
เออฝันเกี่ยวล่ะมื้อนั้นเอ้า
อ๋อมันสิบ่อันออกตัวเก่าว่าซั่น
จักแล้วแนวเขาก็แข่งประสาทเป็นมาเกี่ยวกันเลย
ถ้าบ่ขึ้นพันบาท
สิบอก71คือเก่าบ่อันนั้นอันไหนก็ปู
พันว่าบ่ขึ้นพันว่าเขาเจ้ากล้วยสุกมาให้สามเกี่ยงบ่ขึ้น
อืม
แล้วเขาเจ้าเอาไปเกี่ยงหนึง
ฝันคือเมียเกี่ยวกล้วยสุก
เออ เขาเลยหิวไปเสี่ยงไปทางไหนเขาว่า
คือฝันตรงกันแต่ยาย
เมื่อนี้ล่ะสิได้โชค
ทุกทุกค่าเคียนี่ยะ
โชค สุกเรื่องก็อันนี้ก็เขาเจ้ากล้วยสุกแล้วมาให้เจ้าสุกเคียเลยเด้บ่ได้เป็นบ่ได้ฟันออก
บ่เป็นหวีเป็นเบอเป็นเคียเลย
เคียมาให้เลยเด้แต่มักเรื่องเอาไปเคียนึงอะมันหิวไปเคียนึงก็ตรงไว้สองเคียมันก็เลยว่าออกมาก็จะหิวมาหิว
ฝัน
ถ้าวัดแม่ถ้าวัดแม่ไม่ออก
ฝันว่าเขาเจ้า อันยายก็ยายก็ฝันว่าอันเขาเอากล้วยมาให้แต่ยาย
เออฝันว่าเคีย
เอาก็ เอาก็ฝันตรงกันกับปูเลยกล้วยมันเป็นหยังยาย
เพื่อเป็นเก้า
กล้วยเป็นเก้า
แต่ว่ามันเฮามันเป็นเคียนี่เมื่อนั่นอันเมื่อแล้วข่อยตอนมาเขาให้ซื้อเลขเนาะไอ้ฝันว่าเขาดูปลานิ่มไม้ข่อยสองตัว
อืม
ตัวนึงบักแม่เขาว่าว่าปลาอ้วน
ถ้าบ่ได้ไปคุ้มฝัน
เอออัน
มื้อหนึงนอนฝันไปมื้อหนึง
เออขาลังเทียนกับคิวที่พอเฮาเว้ย
เออแล้วมันสิฝันเป็นบางมื้อเนาะ
เออ
มื้อคิวมื้อบ่คือว่า
เจ้าสันพันเจ้าก็ฝันเห็นจะไม่ออกเลยแต่ฝันเห็นไม่ออกนี่นี่แหละตัวนี้แหละก็ตัวนี้กันไว้คือตัวเลขมันก็มีแต่ตัวนี้ละ46
อืมตัวสีตัวอันตัวปัวตัว
ฝันเห็นเพราะว่าลัทธิเนี่ยจะเป็นในพวกฝันเนี่ยจะเป็นโยมจะเป็นหกเนี่ยเหมือนเมื่อวานฝันว่านั่งสันเราจะเป็นฝันเราไม่ออกมามักอยู่ว่า
<laughs>
แล้วฝันว่าแล้วโทษตามเขาจะว่าเขาเจ้าเกิดพศอะไรเขาเจ้าเกิดเขาเจ้าว่าเกิดเขาเจ้าเกิด09
อืม
พศเกิดเขาเจ้า09
มันเจ็บที่อยู่เนาะ
โอ้มันเป็นพระเนาะ
เอ้า
ที่พระมันเจ็บ
เอาพระบ่แม่นเป็นพระไหม
เอาพ่อมันตีเป็น74
โอ้ยเจ็บเจ็บหรอก วันนั้นก็บอกกับพวกตัวซื้อน้ำเบิดทั้งหลาย
แม่นเดี๋ยวดอกมาซาฟันบ่คิวพอเจ้า
เอ้ยฝันสิสุกเนาะ
ฟันบ่คิวว่าเมียเขาเจ้าฟันได้คือทุกงวดทุกงวด
อืม
มันฟ้องฟันบ่คิว
เพราะว่าก่อนจะว่าถึงอ่านมันจะออก เลข90ทั้งหน้าเห็นบ่เลขหกตัวเป็นเห็นบ่
โอ้ครับเออแม่นอยู่ครับ
มันเป็น290มันบ่
ครับ
ก็เลยฟัน
ซื้อบ่ได้อะของเขา
บ่นี่อาจมันสิไปอาจมันสิตายออกมาเป็นอาจมันจะออกช่วงข้างหน้าบ่ออกข้างหลังออกข้างหน้า
มันเป็น 8 890มันหยังเนาะ790 890อยู่บ้านไหน
นี่แหละอยู่ใกล้กัน
โอ้ยอยู่บ้านเดียวกันเด้อยาย
นะเขา
เอานั่นละหัวแต่เนี่ยมือว่าก่อน
อืมครับนี่เนาะครับเลขปู่
ก็มันหนัก
มันแห้งไปเลย แต่มันอ่อนก็ตัดออกจังหน่อย
เลขปู่สำนักสงฆ์เนาะครับท่านผู้ชม
บ่อยากจะไปอวนกินเด้อหนามันบ่อัน
90 70เนาะครับท่านผู้ชม
มันก็แห้งเนาะ
เน้นล่างเนาะครับเนาะเน้นล่าง
หวกหนังหวกน้องก็เป็นวิน
เอาปากกาด้วย ปากกาไม่ใช่มาละ
ครับ
บ้านนั้นก็แล้วต้องบุญต้องกรรมไปมันละ
<laughs>
เจ้าคู่กัน
พระฝันเนี่ย
นี่จะพวกฟันทำมาละ
พระฝันมันพระนังนี่ติ
ครับ
คันพระไปหาเอาน้ำต้นไม้พ่อจะพาเนี่ยเนาะ
นู่นต้นไม้ก็บ่ถือ
บ่มันเช้านี่
ต้นไม้ก็บ่ถือคือเราเด้อเอาไปมา
ถ้ามันเช้านี่ มันเช้านี่เต้าเขาบ่แน่ที่อาจผู้มันหายก็บ่แน่เลขขึ้นให้ละ ก็มันเช้ายามจุดธูปหลวงปู่แง่เช้านี่ คนหัวลูกหยาบลงแล้วมันเช้านี่มันก็ว่ามัน
อืม
เพิ่นบ่เพิ่น
เอาเป็นจังไดเป็นจังไดปู่คือว่าอันคือว่าคนหัวลุก
ฮะ
เพิ่นเขียนที่เพิ่นเขียนว่าสิว่าจะ
คือว่าคนหัวลุก
เขาบ่ได้เตียนตัวถึงแล้วมันนี่ก็จะว่าตัวยัง
เอาอะไร พ่อแล้วเรือจิ
อ๋อ
ไปค้นหัวลูกหยาบเนาะ ก็ไปว่าเพิ่นละโอ้มันนี่ก็ให้โชคกับมาเด้อเพิ่นได้ปู่ว่าจะว่างคนหัวลูกหยาบลง
อืม
ไม่ออกก็จะมันเห็นพระปลูกยังอยู่บ่
ไม่ออกบ้านเพิ่นละบ้านน้องกุกศรีเพิ่นละ เพิ่นมากับผัวเราวัน
อืมเพิ่นซื้อมาให้ติครับ
เพิ่นซื้อมาให้ก็เอากกม่วงมาให้ตัวหนึง
อืม
เพิ่นก็มาถวายสังฆทานแล้วว่า เพิ่นเลยเห็นที่เพิ่นเลยซื้อเนี่ยมาให้นำปู่
เพิ่นเห็นปลูกต้นไม้หลายบ่ <laughs> เห็นปลูกต้นไม้หลายเลยซื้อดินมาให้บ่ครับ น้องกรุงศรีจั่งใดครับ
พูดทางกาฬสินธุ์ไหม
โอ้คือมาไกล
เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็เบิ่ง YouTube ตู้ประหัสนี่ล่ะ
โอ้ โอ้เพิ่นเบิ่งในคลิปติครับ
เออเพิ่นก็นำมาเลยเพิ่นมาสองเที่ยเลย
อืม โอ้มาสองเที่ยแล้วติ
เนี่ยสองเที่ยสองเที่ย
อืม อืมครับโอ้มาไกลเนาะครับเนาะ
นี่ มาก็มีเอามาให้สังฆทาน
โอ้นี่เนาะครับท่านผู้ชมเลข ปู่สำ เลขปู่สำนักสงฆ์เนาะครับเนาะ 9070
นั่นแหละว่า
ครับครับ
ถ้าไปออกไปสวนมัน
ครับเน้นล่างเนาะครับท่านผู้ชม
ลูกหลาน
ครับครับ ให้ท่านผู้ชมโชคหมานสุผู้สุคนเนาะครับบ่าย 4 โมงเนาะครับเนาะ
ว่า
รวยๆเฮงๆกันสุผู้สุคนนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยนะครับเด้อ คลิปนี้สวัสดีครับ